สวัสดีตอนสายๆตอนค่ำๆค่ะวันนี้จะมาเฮ็ดไอ้ ซุปมะเขือเทศไอ้ซุปเอ่อฟักทองให้กินนะคะ ก็จะมี ไอ้อหย่างก็อันนี้เอาไว้โรยหน้าเนาะแล้วก็ฟักทอง แล้วก็ใส่สีสันด้วยแครอทนะคะ ไปทำกันเลยค่ะ แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็มาอยู่ในหม้อนี่เนาะพี่น้อง ต้มร่วมกันให้มันเดือดไป รอให้เดือดแป๊บนึงนะคะ นี่ก็เริ่มเดือดแล้วเด้อนี่เห็นว่าเริ่มไปแล้วพุดๆแล้ว ต้มรวมไปเลยค่ะกับน้ำซุปเนาะ เครื่องปรุงเด้ออาจจะมีคนอร์รสผักลงไปหน่อยค่ะ ใส่ลงไปเลยเท่านี้แหละ ต้มสุกเลยค่ะบัดนี้ อันนี้ก็เริ่มเปื่อยแล้วเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่าง เปื่อย สุก ถือว่าสุกจนเปื่อยอะเนาะ มันก็ตามนี้นะคะ แล้วก็เข้าระบบสุดท้ายนะคะเด้อ กระบวนการสุดท้ายก็คือการปั่นรวมกันเนาะ นี่ เออ ทุกอย่างปั่นรวมกันออกมา มันจะเป็นสีเนาะ พอปั่นเสร็จมันสีเหลืองสีเห็นบ่ ไอ้ถ้าเกิดได้สีฟักทองกับสีไอ้กุโรโกะเข้ามารวมกัน เอ่อ สีของแครอทนะ มันสิ มันสิเนียนสวยแบบนี้นะคะ ก็ประจัดตกแต่งนะคะคราวนี้ แล้วก็กินด้วยขนมปังกระเทียมนะคะ นี่คือขนมปังกระเทียมเนาะ เข้าเตาอบสักประมาณสิบนาทีนะคะ ซอส เสร็จแล้วขนมปัง อบกรอบๆขนมปังกระเทียมเด้อค่ะเด้อนี่ หมูสับสำหรับอันนี้เนาะ เบคอน มันก็กินคู่กับขนมปังทอด กรอบค่ะ อันนี้ก็ทอดไปเลยนะ ดัน กินคู่กับเบคอนนะ เครื่องเคียง ก็ได้เบคอนทอดกรอบแบบนี้เด้อค่ะแบบนี้ก็เอาออกมาสะเด็ดน้ำนะคะเนาะ สะเด็ดน้ำมันนะคะ นี่แล้วก็ จัดใส่ถ้วยเสิร์ฟเลยค่ะ ตามด้วย ไอ้นี่นะคะ ที่เราบดเอาไว้นี่ค่ะเห็นไหม ตามด้วยหอมผักชีไอ้หอมมันหอมสร้อยนะ สะดัน สะแดนทาแดนเสร็จแล้ว ซุปฟักทองค่ะร้อนๆมาแล้วค่ะจัดเสิร์ฟเดี๋ยวนี้เลยบัดนาว กินกันหม จัดเสิร์ฟบัดนาวกินกับขนมปังฮ้อนๆนะคะเด้อ ขนมปังกระเทียมไปเลยค่ะเสิร์ฟ เสร็จแล้วอาหาร จัดเสิร์ฟ กับขนมปังจานด่วน ไปเสิร์ฟได้เลยค่ะไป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 เลยไปเลยไปเลยไปเลย
Hej, velkommen til den her video. Tak for at se den her kanal.
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.